พอดีรสชาติพอดีหวานกลมกล่อม
หวานมัน
หวานมันไม่เละ ไม่
พอดีเอ่อปกติอยู่บ้านกินแนวอะไรครับปกติ ปกติอยู่บ้านจะกินแนวนี้
กินอันหนึงต้องกินเครื่องหนึงแล้วก็เอาไปไว้
นี่นี่
ต้องกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมอะข้าวเหนียว
เออเขาบอกเห็นไหมข้าวเหนียวไม่ต้องมูนกินเลย
อืมมันก็จะพอดีหวานพอดี
เออพอดีหวานพอดี
จ้า
รสชาติพอดีมากเลย
ประเด็นต้องกินเอ่อประเด็น
กินทุเรียนมานี่โดนแล้วนี่นี่ละเป๊ะที่สุดเลย
ไม่ปกติเจอไม่อ่อนไปก็เละไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เออเละนั่นแหละ อืมสุกเกิน จนขมมือหนังสือมาแต่กันตลาดสองหน่วยเนาะแต่พี่กายหนูว่า
ไม่ต้องยกความดีให้คุณปิ๋มด้วยคุณปิ๋มมันเป็นคนเลือกมาได้เลยอืม
เออพอดีล่ะเออ
เห็นเหนือมันเหลือง
อืม
อืม
นี่มือหนึ่งเพิ่นนี่ไปซื้อมาบ่บังหมอเนื้อเขาขาวซื้อมาอย่างซื้อขาย
ใส่คนใดมาเข้ากล้องมึงน่ะคนใดน่ะ
คนนี้เองที่โดนหายมา
บานนี้เอามาแบบแข็งเป๊ะ นี่เบิ่งสีมันก็หูเนี่ย
เพิ่นซื้อเองกับป้าแบบได้ดีเนี่ย
สุกโพด
เออซื้อเองได้ดีไหมก็เปล่า แต่ถ้าเพื่อนซื้อมานี่
สุก สุกโพด
อืมบนจัง
นี่ยังซื้อมาบ่หวาน
อืมสรุปตั้งแต่กินทุเรียนมาอันเนี้ย
นี่เลยนี่ไปไหนเนี่ย
เออพอดีรสชาติพอดีกลมกล่อม
คือพอดีสุด
นี่
ถูกใจ โอเคค่ะ
กลมกลมตัวมันเห็นนั่นเห็นพอกินต้องกินตอกนะ
อ่า
เฝ้าบอกอิงว่าไงก่อน
เออ
โทษเป็นอะไรก่อน
เฮ้ย
โทษ
เรียกมืออยากนะเหมือนบอกว่า
พ่อก็นอน พ่อก็นอนตรงนี้แล้วพ่อก็เนี่ย
กินเป็นตาแสบ
ได้ยินเสียงคุยกับย่า
แล้วมากินแล้วเสีย
ใครคะพ่อใช่ไหมกิน
เออ
โอเค จบการรีวิวทุเรียนเพียงเท่านี้ค่
โอเค โอเค
จ้าจ้า
ะ